สวัสดีจ้า มื้อนี้จ้ามาพบกับเซลมีนาอีกแล้วจ้า มื้อนี้มีนาพามาเบิ่งบรรยากาศลูกค้ามาเลือกรถจ้า เคสนี้จ้าจองทาง LINE เฮ็ดเอกสารผ่านเรียบร้อยจ้า ลูกค้าเนาะจ้ามาจากเพชรบุรีเลยจ้า บินตรงมาเบิ่งรถเลย คันนี้เป็นรถ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ เอส ยู เอช จ้า เป็นรถปี หกเจ็ด จ้า ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบเอ็ด จ้า ลูกค้าลองคันเดียวแล้วถูกใจเลยจ้า คันที่จองไว้นั่นล่ะ ก็คือรถใหม่จ้า ลูกค้าบอกว่าเหมือนรถใหม่เลย สภาพดีมากจ้า ขับดีมากเนาะ คันนี้จ้าราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาท ลูกค้าดาวน์ สี่แสน ผ่อนรายเดือนจ้า ตัวนี้ก็คือได้อุปกรณ์ใบดันผานจ้า รถสภาพดีมากๆจ้า งามบักคักเลย ลูกค้าเห็นปุ๊บถูกใจเลยจ้า สนใจอยากมาดูรถกับเซลมีนาจ้า ศูนย์แปดแปด ห้าสี่เก้า สี่แปดสี่สี่ โทรหรือแอดไลน์ได้เลยจ้า มีนาก็ขอขอบคุณลูกค้าจ้า รอรับรถได้เลยจ้า